Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมยกทัพนะครับ เอาใจคนรัก YARIS นะครับ ใครนะครับที่ชอบ Toyota YARIS วันนี้ผมจัดมาให้ สาม คัน สาม generation เลยนะ เรียกได้ว่าทุกโฉมเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่โฉมแรกเลยโฉมเอ่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตั้งแต่โฉมแรกของ YARIS เลยนะครับ แล้วก็โฉมที่สองนะครับที่เป็น หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับ ตัวนี้เราเรียกกันหน้าปลาดุกนะครับ หนวดปลาดุกเนี่ย แล้วก็โฉมปัจจุบันนะครับ ตัวล่าสุดนะครับที่ปัจจุบันมีการ minor change แล้วนิดหน่อยนะครับ ทั้ง สาม คันที่ผมคัดมาให้เนี่ย ผมคัดตัวท็อปของทุกโฉมมาให้เลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยสีขาวหมดทุกคันนะครับ ตัวท็อปมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ Toyota YARIS หนึ่งจุดห้า RS นะครับ เป็นตัว RS ปี สองพันสิบสอง นะครับ เกียร์ออโต้สีขาวคันนี้ คือตัว RS เนี่ย ถ้าเทียบกับปัจจุบันนะ มันจะสไตล์แบบ ที อาร์ ดี นะครับ เหมือน ที อาร์ ดี สมัยก่อนเนี่ย RS เนี่ยคือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นรุ่นแบบรุ่นพิเศษนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า RS ปี สองพันสิบสอง เนี่ย สิบสอง ก็เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ เพราะปี สิบสาม ก็จะเป็นโฉมนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ตัวบอดี้สวยนะครับ ด้านข้างเนี่ยมีสเกิร์ตให้นะครับ เนี่ยสเกิร์ตด้านข้างต่างๆนะครับ แล้วก็มีแปะสติกเกอร์ ที อาร์ ดี นะครับ ล้อแม็กเนี่ยก็เพิ่งเบิกใหม่สี่วงนะครับ พร้อมกับยางเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลา อย่างแรกนะครับ นี่ที่เปิดประตูนะ เป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้ว เพราะตัวท็อปเนี่ยให้แบบกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็นี่ด้านในนะครับจะเป็น push start นะครับ เนี่ยเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมเอ่อเลขไมล์กันก่อนนะครับ อ่ะกดปุ่มปุ๊บก็สตาร์ทเลยตัวกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจรีโมทนะ อย่างแรกนะครับ ตัว RS เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับเนี่ยสังเกตง่ายๆหน้าปัดตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ พัน สิบสอง กิโลเมตรนะครับ รถ ปี สองพันสิบสอง นะ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านไป สิบ ปีนะครับ สิบ ปีเนี่ยเฉลี่ยปีหนึ่งไม่แค่ หมื่นสี่พัน นะครับ ใช้งานแค่ หมื่นสี่พัน ต่อปีนะ ถือว่าใช้งานน้อยมาก แล้วก็ถ้าเราสังเกตกันนะ ก็คือในรถของ Toyota เนี่ยโฉมแรกๆรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ หน้าปัดของเขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นโฉมใหม่รุ่นใหม่แล้วจะมาอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้หมด แต่สมัยก่อนจะอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็น YARIS Vios ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะ ตัว YARIS หนึ่งจุดห้า ซึ่งปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่า เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เนาะ ปัจจุบันมัน หนึ่งจุดสอง หมดแล้ว หนึ่งจุดห้า มันก็แรงกว่านะ คนก็นิยมเยอะ ตัวพวงมาลัยนะครับเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายแดงนะครับเนี่ยเดินด้ายแดง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเนี่ยตรงนี้ได้เลย ตรงกลางนะครับมีจอให้ จอเนี่ยก็ใช้งานอะไรได้บ้างมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นจอเดิมจากโรงงานเลยนะ Toyota อ่าเดี๋ยว โอเค เรดิโอวิทยุนะครับ ยู เอส บี iPod เอส ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะเนี่ยเสียบ เอส ดี เสียบ ยู เอส บี ได้หมดนะครับ ใส่แผ่นก็ได้ สำหรับตัวจอตรงนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ระบบแอร์เป็นแบบ manual มือหมุนทั่วไปนะครับเนี่ย แล้วก็ปรับอากาศปรับอุณหภูมินะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้ แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยเดินด้ายแดงด้วยเหมือนพวงมาลัยเลยนะ อย่างที่บอกนะถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยจะสไตล์แบบ ที อาร์ ดี นะครับ อ่าทีนี้ภายในนะครับ ดูภายในหน่อย ตัวเบาะเนี่ย ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำตัดกับสีแดงดูสปอร์ตมากนะครับ ดูสปอร์ตเลย แล้วก็เดินด้ายสีแดงด้วย และอีกอย่างคือตัวเบาะเนี่ยไม่มีขาดชำรุดนะครับ เจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษาดีเลยนะ โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ เช่นกัน ตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีแดงนะครับ ดูแล้วก็สวยสปอร์ตนะ ส่วนตัวผมชอบนะ แล้วก็นี่ตัวด้านข้างนะครับ ก็เป็นหุ้มผ้ามาเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ตัวนี้เป็นที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะครับ มีมาให้แล้ว สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะ มีสปอยเลอร์ให้ นี่ด้านหลัง ติดเอ่อ อาร์ เอส นะครับ เป็นรุ่น อาร์ เอส อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟท้ายของเขา ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าไฟท้ายโดนัทนะครับ ตัว อาร์ เอส เนี่ยจะเป็นไฟท้ายโดนัท แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นทับทิมอันใหญ่ๆ คู่คู่ด้านหลังนะ เป็นคู่หนึ่งอ่าเป็นคู่ ที่เปิดนะครับก็เป็นปุ่มแบบนี้ เวลาเรากดแล้วก็กดติด อ่าแล้วก็เปิดได้เลย อ่า อันนี้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับนะเราดูอุปกรณ์หน่อย อุปกรณ์ยางอะไหล่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มียางอะไหล่ให้นะครับ พร้อมใช้งาน โอเค อ่ะพื้นที่ด้านหลังนะครับเนี่ยสามารถพับเบาะลงได้นะปึ๊บ หกสิบสี่สิบนะครับเนี่ยพอพับแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เรียบยาวแต่ว่าสามารถจุสัมภาระเพิ่มเติมได้เยอะกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวนะโอเคสำหรับคันนี้นะครับ ผมแจ้งราคากันหน่อยนะ เดี๋ยวผมทวนรุ่นแล้วก็ราคาของคันนี้ให้นะครับ ก่อนที่เราจะไปคันต่อไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA YARIS นะครับ หนึ่งจุดห้า RS นะครับ เป็นรุ่น RS รุ่นท็อปรุ่นพิเศษนะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับ สิบสอง แท้ สีขาวตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ผมขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์โอเค เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไป คันนี้ TOYOTA YARIS นะครับ หนึ่งจุดสอง G นะครับ ตัว G เนี่ย พอมาเป็นโฉมนี้เนี่ยจะเป็น เจ อี จี แล้วนะครับ ตัว G เนี่ยท็อปสุดนะครับ ตัว G ให้อะไรมาบ้างนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเนี่ยไฟหน้าเนี่ยโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยกระจังหน้านะครับนี่ตรงหนวดนี่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นสีดำด้าน ตัวนี้ให้เป็นสีเทามาแล้วนะครับ สีเทาเมทัลลิกนะสวยนะครับ ได้สีขาวเหมือนกัน ล้อแม็กก็ล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่าล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวแม็กอะไรก็สวยนะครับ ไม่มีรอยขูดนะครับ ปียางนะ สองพันสิบเจ็ด นะครับ สัปดาห์ที่ สิบเก้า สองพันสิบเจ็ด นะ ปียาง นี่กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้าง อ่ะ มาดูภายในกันหน่อย เช่นกันกุญแจรีโมท Smart Entry นะครับ กดปุ่มเนี่ยฮึบอ่าโอเคนะครับ push start นะครับ ตัวท็อปเนี่ยก็เป็น push start แล้ว เหมือนกันกับ RS นะ อ่า เวลาสตาร์ทนะครับ ก็กด อ่า เดี๋ยวเอากุญแจก่อน นี่กุญแจนะ กุญแจเป็นรูปรูปร่างแบบนี้ เวลากดสตาร์ทปุ๊บ โอเคนะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากนะ เอาจริงคันนี้ไมล์น้อยมาก มาดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คิดดูนะ รถปีคันนี้ สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ก็เอ่อกี่ปีล่ะ ห้า ปีนะ ห้า ปีไมล์แค่ สามหมื่น นะครับ ไม่กี่หลักพันนะ หลักพัน อ่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ มัลติฟังก์ชันเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นอันนี้แอร์ออโต้แล้วนะ อันนี้ไม่ใช่แอร์ manual แล้วเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ นี่กดออโต้เนี่ยมันก็ปรับอุณหภูมิปรับอะไรได้เลยนะครับ ปรับอุณหภูมิปรับโหมดได้เลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำโอ้แรงเกินนะครับ อ่ะเกียร์ออโต้นะครับแบบ ซี วี ที เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ขับง่ายขับ smooth นะครับ ตัววิทยุเหมือนกันนะ อ่า ก็มีเอ่อโหมดอะไรบ้าง อ่า อย่างแรกนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ใส่แผ่นใช้งานได้หมดนะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานเลย จุดจุดเด่นของคันนี้คือไมล์น้อยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูภายในหน่อย ตัวภายในนะครับ คัน อาร์ เอส เนี่ยจะเป็นสีดำแดงนะ พอมาเป็นโฉมนี้แล้วเนี่ยจะเป็นดำส้มนะครับ ดำส้มเดินด้ายส้มเหมือนกันนะครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับใครชอบนะ ใครชอบสีส้มเนี่ย อันนี้ก็ตัดกันได้ลงตัวนะครับ อ่ะ ห้องผู้โดยสารบ้าง ฮึบ ต้องบอกเลยว่ารถไมล์สามหมื่นเนี่ย รถห้าปีไมล์สามหมื่นเนี่ย คิดดูนะว่าสภาพเนี่ยใช้งานน้อยมาก เรียกได้ว่าซื้อมาจอดมากกว่านะ ดูสภาพเด็ตัวเบาะตัวอะไรเนี่ย สภาพยังเหมือนใหม่มากๆนะครับ ใช้งานน้อยมากๆ โอเค ด้านหลังมาดูกันด้านหลังต่อนะครับ มีสปอยเลอร์เดิมๆจากโรงงานมาให้นะครับ ตัว G เนี่ยติดอยู่ด้านท้ายนะครับ ตัว G โอเค ด้านหลังนะครับ ดูภายในหน่อยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ คันนี้เนี่ยมีแถบถาดมาให้ด้วย ถาดถาดรองของนะครับเนี่ย อ่า เวลาที่เรามีของอะไรเงี้ยที่มันเปียกอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ซึมผ้านะ มันก็จะมีถาดรองทำความสะอาดง่าย ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้น อ่ะ สามหมื่นโลอ่ะ ยางอะไหล่ด้วยดิ ไม่ไม่มีเศษดินเลยนะ ไม่เคยแตะพื้นดินนะครับ โอเค มาสำหรับคันนี้ ทวนราคาให้ ทวนราคาให้นะครับสำหรับคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไมล์น้อยมากแค่ สามหมื่น โลได้สีขาว รถเหมือนใหม่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นกันนะ คันแรกเนี่ย เอ่อ รถ สิบ ปีนะครับ ปี สองพันสิบสอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันที่สอง รถ ห้า ปีนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เอ่อ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มมาแสนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูคันนี้กันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้คันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัว Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง G เหมือนกันนะครับ เป็นตัวท็อปนะ หนึ่งจุดสอง G นะครับ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็แตกต่างกันไปเยอะพอสมควรนะครับ ไฟหน้าเนี่ยโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกอะไรให้หมดแล้ว อ่า มีไฟหรี่ให้ด้วย และที่สำคัญคันนี้ตกแต่งสเกิร์ตรอบคันมา สวยๆเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยสเกิร์ตรอบคันคันนี้ตกแต่งมาสวยๆเลย แล้วก็ล้อแม็กของเขานะครับเนี่ยล้อแม็กเป็นแบบ two-tone นะเนี่ยมีสีเทาตัดกับสีเงินนี่สวยงาม แล้วก็ปียางนะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบแปด ปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่ก็คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเอ่อพอเปลี่ยนโฉมมาปุ๊บเนี่ยก็มาเป็นโฉมนี้เลยนะครับ คันนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูภายในกันหน่อย เปลี่ยนสีอีกแล้วนะครับสำหรับ YARIS โฉมนี้นะ เอาเบาะก่อนเลย คันแรก อาร์ เอส นะ สีแดง คันที่สองสีส้ม คันนี้สีฟ้านะครับ สงสัยจะเปลี่ยนทุกรุ่นเลยนะครับ สีเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีฟ้านะครับ ก็ดูเอ่ออันนี้จะดูแบบออกแมนๆหน่อยนะ สีฟ้าๆนะ สีน้ำฟ้าๆน้ำเงินนะครับ ส่วนกุญแจนะครับ เช่นกันตัวท็อปเนี่ยเขาก็ให้เอ่อกุญแจรีโมทมาแล้ว แล้วก็ปุ่ม Push Start Smart Entry อ่า และพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ multifunction สองฝั่งแล้วนะครับสองโฉมที่ผ่านมามีแค่ฝั่งนี้ แต่ว่าโฉมนี้เนี่ยมีสองฝั่งแล้วนะ มีสามปุ่มด้วย อ่าสามปุ่มนี่ครับสองฝั่ง เลขไมล์คันนี้นะครับ เยอะกว่าคันที่แล้วอีก แต่ว่าถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะ เพราะว่าเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ รถเนี่ยปี สองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ก็กี่ปีล่ะ สาม ปีเนาะ สาม ปี สาม ปีผ่านไปนะครับ เลขไมล์หก หกหมื่นเก้า นะ ก็ประมาณปีละเอ่อ สองหมื่น สองหมื่น โลนะ ประมาณ สองหมื่น โลก็อยู่ในเฉลี่ยที่การใช้งานรถทั่วไปนะครับ อ่า มีอะไรบ้างคันนี้ เซ็นเซอร์ถอยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ อ่า เซ็นเซอร์ถอย ตัวเกียร์นะเป็นเกียร์แบบเอ่อ Super ซี วี ที แล้วนะครับ ขับลื่น ขับ smooth ขับสบายนะครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แล้วก็ตัวแอร์เนี่ย แอร์ดิจิตอลแบบดิจิตอลแล้วอ่ะเนี่ย ปรับแบบสบายแล้วทีนี้มี auto มีปิด อ่า ได้หมดอ่ะ ตอนนี้แอร์ auto หมดแล้ว ระบบตัวนี้นะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม สอง บลูทูธมีให้แล้วอ่ะนะช่วงนี้บลูทูธมีให้แล้วนะครับ เอ เอ็ม อ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อ่า แล้วก็ใส่แผ่นนะครับ ถือว่ามีโหมดเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควร อ่า แอร์หนาวเกินไป โอเค ก็ถือว่าอันนี้โฉมปัจจุบันนะ ออปชันอะไรเงี้ยก็จะดีกว่าหน่อยนะครับ ดีกว่ารุ่นที่ผ่านๆมานะใน YARIS นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราดู ห้องผู้โดยสารกันหน่อยนะครับ ห้องผู้โดยสาร นะครับ เช่นกันตัวเบาะนะเบาะผ้า เบาะผ้าทั้งสามคันนะครับ อืมเดินได้ สภาพสวยนะครับสภาพเนี่ย ใช้งานน้อยอ่ะด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็มีสเกิร์ตรอบคันเหมือนกันสเกิร์ตด้านท้ายนะครับสวยดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ด้านบนก็สปอยเลอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับอ่านี่จุดตัว G นะ ที่เขา ชื่อรุ่นนะครับคือของ YARIS เนี่ยเขาจะแปะรุ่นไว้ไม่ว่าตั้งแต่โฉมแรกยันโฉมปัจจุบันนะครับเขาจะแปะรุ่นไว้ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับ อ่ะด้านท้ายนะครับคันนี้ถือว่ากว้างเลยนะแล้วก็มีอันนี้ให้ด้วยแผ่นแผ่นบังสายตานะครับกรณีเรามีของสำคัญอะไรเงี้ยของมีค่าเราวางไว้ คนจะมองไม่เห็นนะ อ่ะ อุปกรณ์อ่าถ้าเป็นโฉมใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มียางอะไหล่แล้วนะเขาจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับชุดปะยางฉุกเฉินอุปกรณ์แม่แรงบล็อกขันล้อเนี่ยมีมาให้แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้จัดเรียงนะครับเดี๋ยวเอามาจัดเรียงใหม่ โฉมใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วจะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันหน่อยนะครับเดี๋ยวทวนทีละคันเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมทวน ชื่อรุ่นคันนี้นะครับแล้วก็แจ้งราคาแล้วก็จะทวนให้ทั้งสามคันทีเดียวเลยคันนี้นะครับ Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง จี นะครับปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่น โลได้สเกิร์ตรอบคันนะครับแต่งสวยๆจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทก็แพงกว่าคันนี้นะแพงกว่าโฉมเก่าเนี่ยอยู่เท่าไหร่ เจ็ดหมื่น บาท ห่างกันอยู่ เจ็ดหมื่น นะแต่ว่าคันนี้เอาไม่น้อยกว่าคันนี้นะทั้งๆนี้คันนั้นห้าปีคันนี้สามปีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคันรถทุกคันนะครับสวยเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับการันตีได้อย่างคันแรกนะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าคันที่สองเนี่ย หนึ่งจุดสอง เนี่ยแปดสิบหกแรงม้าแล้วก็คันที่สามก็เป็นบล็อกเครื่องเดียวกันแปดสิบหกแรงม้านะครับคันแรก ทวนชื่อรุ่นให้ Toyota YARIS หนึ่งจุดห้า RS เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันที่สอง Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็คันสุดท้าย Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง จี นะครับ ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ใครนะที่สนใจคันไหนสามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม หกเก้าสาม ศูนย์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  หรือ ไลน์ ไอ ดี myboy ศูนย์ศูนย์ห้าสาม ตามที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรานะครับ รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Jungle.